โตโน่ ภาคินและณิชาเรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงนายแบบนักร้องและนักฟุตบอลมากความสามารถหลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี คือหนุ่มโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์หนุ่มหล่อหน้าตาตี๋ที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของเหล่าบรรดาสาวๆกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะปรากฏตัวที่ไหนสาวๆก็จะรุมล้อมกันมากเลยทีเดียวจ้านักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคินและสาวพิเศษ ณิชา ณัฐณิชาที่ล่าสุดแฟนๆถึงกับแห่คอมเมนต์แซวหลังบิดมอเตอร์ไซค์พุ่งตรงเชียงใหม่เยี่ยมคุณตาคุณยายของสาวณิชา อีกทั้งหนุ่มโตโน่ยังได้เล่าถึงโมเมนต์หลังไปพบคุณตาคุณยาย หลังหลุดคำว่าแฟนออกมาครั้งแรกอีกด้วย โดยหนุ่มโตโน่เผยว่าที่ไม่ได้ไปเพราะว่าเราเป็นแฟนกันนะไม่ใช่เลยนะ หลังจากจบคำนั้นมีคำถามแซวย้อนกลับไปหนุ่มโตโน่ว่าไม่ได้เป็นแฟนกันหรอ ทำเอาเจ้าตัวถึงกับยิ้มออกมาแล้วพูดว่าไม่ได้ใช้คำนั้นครับ ให้มีมุมแบบดาราบ้าง มีมุมแบบแซวแบบลบก่อน เจ้าตัวก็จะยิ้มเขินๆออกมา และยังได้เล่าต่อว่าไปเชียงใหม่เพราะว่านำมอเตอร์ไซค์ไปมอบให้ครูบนดอย ก็คงจะดีกับการแวะไปเยี่ยมผู้ใหญ่ที่เราคิดถึงเขาด้วย ก็คือคุณตาคุณยายและคุณพ่อคุณแม่ของณิชา แต่สื่อเอาไปลงทำนองว่าประกาศเปิดตัวเป็นหลานเขยนั่นไม่ใช่เลยครับ ไม่เกี่ยวเลยแถมยังเคลียร์ข้อความที่หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงพยาธิน้อย ด้านโตโน่เผยว่าพยาธิน้อยคือฉายาของเขา เจ้าตัวได้เผยว่าตัวเองเคยอ่านหนังสือเรื่องหนึ่งที่เวลาพระเอกรู้สึกอะไรหรือว่าทำอะไรนางเอกชอบรู้ทันที ก็เลยเปรียบเทียบนางเอกเป็นพยาธิในตัวรู้ทันทีรู้หมดเข้าใจความรู้สึก ตอนที่เจอณิชาก็เลยนึกถึงประโยคนั้นเปรียบเทียบกับคนที่เขารัก